เรายก พระนามพระองค์ขึ้นสูง ให้ทุกหัวใจได้ก้มกราบ เราก้มกราบ วิญญาณแล้วร้องเป็นเพลงสรรเสริญ มอบทุกสิ่งแด่พระองค์ มอบให้พระองค์ไม่มีใครหรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียว พระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ไม่มีใคร หรือนามใดทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์ พระเยซูพระผู้ช่วยพระนามเดียว พระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลู
สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรแสงสว่างและก็พี่น้องเครือแสงทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราเข้าสู่ช่วงของการเรียนรวีออนไลน์นะครับ ผมประจำสัปดาห์ของเรานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นครับผมอยากจะมีคำถามให้กับพี่น้องลองคิดเล่นๆด้วยกันนะครับ หลายๆคำถามด้วยกันเนาะถ้าเกิดว่ามี2สิ่งให้พี่น้องเลือกแต่ละอย่างหนึ่งเนี่ยพี่น้องจะเลือกอะไรนะครับ อย่างแรก ระหว่างทะเลกับภูเขา เป็นพี่น้องจะเลือกไปเที่ยวที่ไหนครับ บางคนชอบกินสุกี้ใช่ไหมครับชอบเอาบะหมี่หยกสีเขียวๆเนี่ยบางคนชอบกินแบบลวกหรือว่าชอบกินแบบไม่ลวก หรือว่าในช่วงนี้นะครับ ก็มีการแข่งฟุตบอลใช่ไหมฮะยูโรใช่ไหมครับพี่น้องเชียร์ทีมไหนกันบ้างครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามีให้เลือกระหว่างการกินชาบูกับการกินหมูกระทะพี่น้องจะเลือกอะไรครับ หรือว่าบางคนเนี่ย ชอบอ่านพระคัมภีร์แบบเป็นเล่มๆนะฮะหรือว่าชอบอ่านพระคัมภีร์แบบที่อยู่ในแท็บเล็ตหรือว่าอยู่ในโทรศัพท์อยู่ในแอปพลิเคชันหรือเปล่า หรือแม้แต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่น้องเลือกที่จะ มีเพื่อนเนี่ยพี่น้องอยากจะเลือกคนที่มีนิสัยใจคอรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับหรือแม้แต่ว่าคนที่มีฐานะถ้าพี่น้องจะเลือกรู้จักกับใครบางคนเนี่ยเราอยากจะเลือก ว่าเขาเป็นคนที่เป็นคนรวยเป็นคนจนหรือเป็นคนที่มีฐานะปานกลางต่างๆเหล่านี้นั่นเอง คำถามเหล่านี้นะครับเป็นคำถามที่เราลองกลับไปตอบเล่นๆดูนะครับใน ชีวิตของเรานะครับว่าเราชอบสิ่งไหนเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเราใช้หลักเกณฑ์อะไรในการเลือกสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับบางคนอาจจะเลือกเพราะว่าเป็นความชอบนะครับบางคนอาจจะเลือกเพราะว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราเข้ากับนิสัยของเราเข้ากับสิ่งที่เราคุ้นเคยเราชื่นชอบนั่นเองนะครับ มีประโยคนึงครับบอกว่าทุกพฤติกรรมมีความเสี่ยงโปรดอย่าลำเอียงก่อนตัดสินใจ ผมเคยได้ยินประโยคนี้นะครับมาจากชื่อของหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่ง ประโยคนี้เนี่ยทำให้เราลองกลับมาย้อนคิดในชีวิตของเราจริงๆครับว่าสิ่งที่เรียกว่าความลำเอียงหรือสิ่งที่ว่าความ ไม่เท่าเทียมความเหลื่อมล้ำหรือว่าแม้แต่ความสิ่งที่ทำให้ แต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เท่าเทียมกันเนี่ย แน่นอนครับมันก็เป็นปัญหาสังคมหรือว่าเป็นปัญหาที่เรามองเห็นอยู่นะครับโดยทั่วๆไปในปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับในเช้าวันนี้ครับเราจะมาเรียนในพระธรรมยากอบด้วยกันนะครับว่าในพระธรรมยากอบเนี่ยได้สอนอะไรกับเราในเรื่องนี้นั่นเองนะครับเช้าวันนี้ครับให้เรามาอ่านในพระธรรมยากอบบทที่2ข้อที่1ถึง13ด้วยกันนะครับพระธรรมยากอบบทที่2ข้อที่1ถึง13นะครับผมก็มีสิ่งที่ดีๆที่เราได้อ่านนะครับผม อยากจะสรุปนะครับเป็น3ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่1ก็คือว่าความลำเอียงในช่วงเวลานั้นนะครับเราจะมาดูกันว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีความลำเอียงอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่น้องลองอ่านด้วยกันคร่าวๆนะครับเราจะเห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นนะครับมีคนเป็นจำนวนนะครับ2กลุ่มด้วยกันนะก็คือคนที่มี ฐานะร่ำรวยกับคนที่มีฐานะยากจนนะครับเราย้อนกลับไปก่อนนะครับในจุดเด่นของพระธรรมยากอบเนี่ยนะครับจุดหนึ่งเลยนะครับก็คือว่าผู้เขียนพระธรรมยากอบเนี่ยเขาชอบในการที่จะใช้การอธิบายนะครับในบางเรื่องหรือว่าบางประเด็นด้วยการใช้คำหรือว่าใช้สิ่งที่มีความตรงกันข้ามกันนะครับเป็นความขัดแย้งกันในการที่จะอธิบายบางเรื่องนะครับให้ผู้อ่านเนี่ยได้เห็นได้ชัดเช่นในพระธรรมตอนนี้นะครับถ้าเราดูในข้อที่2ด้วยกันนะครับพี่น้องลองเปิดพระคัมภีร์ตามไปนะครับ เราจะเห็นตัวละคร2กลุ่มที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกันของมนุษย์ทั้ง2กลุ่มก็คือว่าคนหนึ่งนะครับเป็นมนุษย์ที่แต่งตัวดีใช่ไหมครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่แต่งตัวซอมซ่อครับพี่น้อง ในขณะนั้นครับ คริสเตียนที่อยู่ในที่ประชุมตรงนั้นเนี่ยเขาก็ปฏิบัติต่อคนทั้ง2กลุ่มนั้นใน แตกต่างกันเช่นเดียวกันครับในข้อที่3ก็คือว่าคนที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าอย่างดีนะครับ คนก็จะกล่าวกับเขาว่าขอเชิญนั่งที่นี่นะเราลองอ่านด้วยถ้อยคำน้ำเสียงที่เราลองใส่อารมณ์ใส่ feeling เข้าไปนะครับในขณะเดียวกันครับ คริสเตียนก็พูดกับคนจนบอกว่ายืนอยู่ตรงนั้นแหละ หรือมานั่งตรงนี้มานั่งที่พื้นแทบเท้าเราพี่น้องเห็นไหมครับว่ามีอะไรที่เกิดขึ้นครับ มีการกระทำ ที่แตกต่างกันระหว่างคนทั้งสองกลุ่มมีการพูดมีการแสดงออกด้วยท่าทีที่แตกต่างกันกับคนทั้งสองกลุ่มสิ่งนี้ครับผมขอสรุปเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นความลำเอียงหรือว่าความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นกันในสังคมนะครับเราต้องย้อนกลับไปว่าในสมัยนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายของคนโรมันนะครับพี่น้องก็จะเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างเข้าข้างคนที่ร่ำรวยคนที่มั่งมีหรือว่าคนที่มีอำนาจนะครับหรือแม้แต่คนที่มีฐานะยากจนต่ำต้อยนะครับก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะฟ้องผิดนะครับไม่มีสิทธิ์มีปากมีเสียงอะไรเลยกับคนที่ร่ำรวยนะครับดังนั้นครับแม้แต่ว่าคนที่ถูกลงโทษนะครับคนที่เป็นคนจนเนี่ย กฎหมายก็จะมีผลลงโทษกับเขาที่หนักกว่าคนที่ เป็นคนชั้นสูงหรือว่าเป็นคนที่ร่ำรวยนั่นเองนะครับ นี่คือความ ขออภัยนะครับนี่คือความเหลื่อมล้ำครับพี่น้องที่เกิดขึ้นนะครับและก็ ไอแนวคิดแบบนี้นะครับก็กระจายเข้ามาสู่ในคริสเตียนในยุคนั้นด้วยเช่นกันครับ จนทำให้เกิดที่มาของความไม่เท่าเทียมกันในสังคมหรือว่าต้นเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในเช้าวันนี้นั่นเองนะครับผมอยากจะชวนพี่น้องทุกๆท่านนะครับลองมาคิดด้วยกันนะครับว่า พี่น้องคิดว่าคน มนุษย์แต่ละคนเนี่ย แต่ละคนมีความเท่าเทียมหรือว่ามีคุณค่าเท่ากันหรือเปล่าให้พี่น้องลองคิดนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกใช้เวลาคิดสักนิดหนึ่ง แน่นอนครับ เราอาจจะมองในมุมมองของแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันใช่ไหมครับ ในพระคำตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนรวยกลับมีคุณค่ามากกว่าคนจน ดังนั้นครับ คนรวยก็ได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าคนจน นะฮะเช่นเดียวกันครับในปัจจุบัน สิ่งนี้เนี่ยมันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในโลกของเราใช่ไหมครับที่เราอาจจะเห็นคุณค่าของคนที่รวยกว่าดีกว่ามีอำนาจกว่านะครับแต่หลายครั้งครับเราก็อาจจะใช้แนวคิดนี้ในการที่เราจะเลือก ในการที่เราจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายโดยอาจจะใช้พื้นฐานทางสังคมต้นทุนในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับหรือว่าสิ่งที่วัดคุณค่าของแต่ละคนด้วย สิ่งที่เรามองเห็น เราลองย้อนกลับไปตอนที่เราเด็กๆใช่ไหมครับพี่น้องเราอาจจะเคยที่มีประสบการณ์ที่ว่าเราต้องเลือกเพื่อนๆเข้าสู่กลุ่มในการทำรายงานหรือว่าทำการบ้านของเรา เราจะเลือกจากอะไรครับ อาจจะเป็นความสนิทของเราเพื่อนของเราหรือแม้แต่ว่าเพื่อนคนนั้นต้องเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถ เพื่อนๆคนไหนที่ดูมีแนวโน้มที่ว่าคนนี้ขี้เกียจคนนี้ไม่เก่งคนนี้ไม่ฉลาดก็จะถูกเลือกเป็นอันดับท้ายๆใช่ไหมครับของห้องเนาะอาจจะเป็นกลุ่มบางคนที่แบบว่าถูกลืมไปเลยก็ได้คนอื่นจะอาจจะไม่เลือกเขานั่นเองครับ สิ่งนี้ครับก็เกิดขึ้นในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะในปัจจุบันนั่นเองครับและแน่นอนครับสิ่งที่น่าเศร้าคือว่าค่านิยมต่างๆเหล่านี้ครับก็เกิดขึ้นเข้ามาในคริสตจักรในเวลานั้นได้ด้วยเช่นกันเราลองคิดดูครับว่าในคริสตจักรของเรามีค่านิยมแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งแน่นอนครับมันเป็นสิ่งที่น่าเศร้าใจและก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งเลยนะครับเราย้อนกลับมาดูที่พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบนะฮะบทที่2ข้อที่5ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีสิ่งตรงกันข้ามนะครับที่เราจะดูกันอีกก็คือว่าคนยากจนครับเกิดอะไรขึ้นครับกลับกลายเป็นคนที่มั่งมีในความเชื่อเป็นไปได้ยังไงครับพี่น้องคนที่ดูยากจนกลับกลายเป็นคนที่มั่งมีเขามั่งมีเพราะอะไรเขามั่งมีเพราะว่าการที่เขามีความเชื่อเขามั่งมีเพราะว่าพระเจ้ามองเขาว่ามั่งมีเมื่อคนคนนั้นเนี่ยได้อยู่ในพระคริสต์แล้ว เพราะว่าเมื่อพวกเขามีความเชื่อแล้วนะครับพวกเขาก็จะได้รับสิ่งที่เรียกว่าเป็นมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือว่า เป็น สิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้คืออาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกใหญ่ที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับพวกเขาเลย แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับพี่น้องคนที่ร่ำรวยนะดูรวยดูโอดีนะครับเขากลับดูถูกกับกดขี่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทพระเจ้าแน่นอนครับว่าผม ไม่ได้บอกว่าการที่มีเงินเป็นการที่เป็นคนรวยหรือการที่มีอำนาจเป็นสิ่งที่ผิดนะครับแน่นอนครับแต่ว่าคนร่ำรวยที่ในพระธรรมตอนนี้เนี่ยกำลังพูดถึงเนี่ยเป็นคนร่ำรวยที่เขาเห็นคุณค่าของคนยากจนหรือคนอื่นๆเนี่ยหรือคนที่ไม่เชื่อพระเจ้านะ เขามองเห็นเขาปฏิบัติกับคนเหล่านั้นเนี่ยราวกับคนที่เขาไม่มีพระเจ้าเลยเขากลับข่มเหงซึ่งกันและกันข่มเหงคริสเตียนด้วยซ้ำนะฮะทั้งเนี่ย การที่เขาหมิ่นประมาทคนจนเหล่านี้เนี่ยก็เท่ากับว่าเขาหมิ่นประมาทพระเจ้าด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูกันครับว่าสาเหตุของการที่เรา มีสิ่งนี้ที่เรียกว่าความลำเอียงหรือว่าอคติเนี่ยเกิดขึ้นอะไรนะครับ4ประการด้วยกันประการแรกก็คือว่าเขาเรียกว่าฉันทาคติก็คือว่าเป็นความลำเอียงที่เกิดขึ้นเพราะความชอบพอนะครับเราอาจจะชอบแบบนี้เราอาจจะชอบคนนี้เราอาจจะชอบสิ่งนี้นั่นนะฮะก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดความลำเอียงได้อย่างที่2เรียกว่าโทสาคตินะครับก็คือว่าความลำเอียงเพราะว่าความโกรธหรือว่าความชิงชัง เราอาจจะรู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดรู้สึกไม่พอใจคนบางคนหรือว่าบางสิ่งนะฮะก็เลยทำให้เราเกิดความลำเอียงได้ด้วยเช่นกันอย่างที่3ก็คือว่าเรียกว่าโมหคตินะครับก็คือว่าเป็นความลำเอียงเพราะว่าความลุ่มหลงความหลงหรือว่าความเขลาความไม่เข้าใจเป็นความหลงไหลเป็นความมัวเมาเป็นความขาดความตระหนักรู้ คำก็เลยทำให้เกิดการลำเอียงเกิดขึ้นได้ครับอย่างที่4เขาเรียกว่าภยาคติก็คือความลำเอียงเพราะว่าความกลัวเราอาจจะรู้สึกว่าเรากลัวเราไม่มั่นคงเราอาจจะทำให้เรามีอคติที่จะเทใจมองไปถึงฝั่งที่รู้สึกว่า ให้ความมั่นคงให้ความปลอดภัยให้ความรู้สึกที่ดีมากกว่านะครับแล้วก็ อาจจะทำให้สิ่งนี้เนี่ยเกิดความอคติแล้วก็จากสิ่งที่ ผิดกลายเป็นถูกได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับดังนั้นครับนี่คือ4สาเหตุของสิ่งที่เรียกว่าความลำเอียงหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าอคตินั่นเองครับซึ่ง เราลองมาเช็คดูนะครับว่าเรามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในจิตใจของเราหรือเปล่านั่นเองนะครับ ประการที่2ความลำเอียงเป็นการละเมิดบทบัญญัติความรักของพระเจ้าดังนั้นจึงเป็นความบาปครับเรามาดูว่าความลำเอียงเนี่ยกลายเป็นความบาปได้ยังไงนะครับเรามาดูในข้อที่8ด้วยกันนะครับบอกว่าถ้าพวกท่านปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าอย่างแท้จริงตามพระคัมภีร์ที่สั่งว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพวกท่านก็ทำดี พระบัญญัติของพระเจ้าครับเป็นบัญญัติแห่งความรักนะฮะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งกำเนิดบัญญัติอื่นๆเลยนะฮะที่พระเจ้าเนี่ยปกครองเหนือความสัมพันธ์ของมนุษย์นะครับบัญญัติเนี่ยเป็นพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าครับพี่น้องที่ พระเจ้าเนี่ยมอบให้สำหรับผู้เชื่อนะครับ ซึ่งที่จะเราสามารถจะมองเห็นได้ในคำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับเป็นการปฏิบัติตามธรรมบัญญัตินะครับข้อนี้เนี่ยคือการเรื่องของการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการกระทำสิ่งที่ดีนั่นเองนะครับแต่ในข้อที่9บอกว่าแต่ถ้าพวกท่านลำเอียงท่านก็ทำบาปและถูกตัดสินว่าเป็นผู้ละเมิดโดยธรรมบัญญัติผู้เขียนยากอบไม่ได้กำลังจะบอกว่าคริสเตียนเนี่ยจะต้องทำตามธรรมบัญญัติทั้งหมดแต่ผู้เขียนยากอบกำลังนำเสนอว่าการทำผิดในข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าเป็นความผิดเช่นเดียวกันครับนั่นก็คือการที่เราละเมิดธรรมบัญญัตินั่นเองนะครับในข้อ10บอกว่าเพราะว่าใครที่รักษาธรรมบัญญัติทั้งหมดแต่ผิดอยู่ข้อเดียวคนนั้นก็ทำผิดธรรมบัญญัติทั้งหมดดังนั้นครับการละเมิดบทบัญญัติเดียวก็เท่ากับว่าเราละเมิดพระประสงค์ของพระเจ้าทั้งหมดนั่นเองซึ่งสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ มากๆเลยในชีวิตคริสเตียนนั่นเองนะครับในข้อที่11นะครับยากอบก็ได้ยกตัวอย่างถึง2ประเด็นด้วยกันคือเรื่องของห้ามล่วงประเวณีผัวเมียขาวกับห้ามฆ่าคนนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยครับก็คือเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการละเมิดต่อความรักต่อเพื่อนบ้านนั่นเองนะครับดังนั้นฮะ จากสรุปทั้งหมดก็คือว่าความลำเอียงเนี่ยจึงเป็นการละเมิดบทบัญญัติความรักของพระเจ้าโดยทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเรียกได้ว่าเป็นความบาปนั่นเองครับพี่น้องประการที่3ความลำเอียงจะต้องถูกพิพากษานะครับในข้อที่12บอกว่าเช่นนั้นแหละพวกท่านจงพูดและทำเหมือนอย่างคนที่จะถูกพิพากษาด้วยหลักเกณฑ์แห่งเสรีภาพข้อที่13บอกว่าเพราะว่าการพิพากษาย่อมไม่เมตตาต่อคนที่ไม่แสดงความเมตตาความเมตตาย่อมมีชัยเหนือการพิพากษาดังนั้นครับจากสิ่งนี้ที่เราได้ฟังไปนั่นหมายความว่ามนุษย์จะต้องมีเมตตาเพราะว่าพระเจ้าทรงเมตตาต่อมนุษย์นะครับ พระเจ้าก็ทรงแสดงความเมตตาต่อมนุษย์เมื่อถึงวันที่พระองค์ทรงพิพากษาเรานั่นเองนะครับจากสิ่งที่เราได้ฟังไปทั้งหมดนั่นเองนะครับในเรื่องของความลำเอียงพี่น้องอยากจะนำสิ่งที่กลับไปใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรบ้างครับ เราลองมาคิดด้วยกันนะครับประการที่1นะครับสิ่งที่เราจะนำเรื่องของความลำเอียงไปใช้ในชีวิตของเราเพื่อที่เราจะไม่เป็นคนลำเอียงต่อคนอื่นได้ยังไงอย่างแรกครับ สิ่งนี้สำคัญมากก็คือเรื่องของการที่เรามองเห็นคุณค่าของตัวเองครับ เมื่อเรามองเห็นคุณค่าของตัวของเราเองเราจะมองเห็นคุณค่าของผู้อื่นครับ เรามองเห็นคุณค่าของผู้อื่นจากสิ่งไหนบ้างครับบางครั้งเราอาจจะมองเห็นคุณค่าของแต่ละคนเนี่ยด้วยฐานะของเขาใช่ไหมครับว่าคนนี้เป็นคนรวยคนนี้เป็นคนจนคนนี้มีฐานะอย่างไรหรืออาจจะมองเห็นคุณค่าของเขาจากอำนาจที่เขามีเขาเป็น หัวหน้างานของเราเขาเป็นคุณครูบาอาจารย์ของเราเขาเป็นพ่อแม่ของเรานี่คือบทบาทที่เรามองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะหรือว่าเรามองเห็นบทบาทของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอย่างเช่นบทบาทของผู้รับใช้บทบาทของเจ้านาย แล้วเราจะปฏิบัติต่อคุณค่าของแต่ละคนยังไงครับ ถ้าเรามองเข้าไปเราลองมองเข้าไปด้วยตาของเรามองไปด้วยใจของเราเราเห็นคุณค่าเราวัดคุณค่าของแต่ละคนด้วยสิ่งที่เขามีหรือว่าสิ่งที่เขาเป็น คุณค่าชีวิตของแต่ละคนอยู่ที่ตรงไหนนั่นเองนะครับดังนั้นครับเราลองมองรอบๆตัวของเรานั่นเองนะครับพี่น้องในสังคมในที่ทำงานในโรงเรียนในมหาลัยของเราหรือว่าคนรอบข้างของเราเรากำลังมองเห็นพวกเขามีคุณค่าเช่นเดียวกับที่เรามองตัวเองหรือเปล่า หรือว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรามองเห็นคุณค่าในตัวของเราเองหรือเปล่าครับพี่น้องหรือว่าเรากำลังเลือกปฏิบัติในแต่ละบุคคลเนี่ยตามอคติตามความลำเอียงตามความพึงพอใจหรือว่าตามความชอบพอของเราเองครับพี่น้อง หรือแม้แต่ในบทบาทในบางครั้งครับถ้าเกิดว่าเราอาจจะเป็นผู้ที่ถูกกระทำใช่ไหมครับพี่น้องถูกคนอื่นเนี่ยดูหมิ่นเหยียดหยามหรือว่ามองไม่เห็นคุณค่าของเราหรือว่าปฏิบัติกับเราอย่างลำเอียง อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับให้เรามองที่พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้า เป็นผู้ที่ประทานความมั่งมีในความเชื่อให้กับเรานั่นเองครับดังนั้นครับ การมองเห็นคุณค่าชีวิตของเรานะครับเราจะเห็นว่า พระเจ้าทรงรักเราอย่างมากมายนะครับให้เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าให้คุณค่ากับเรา เมื่อเราตระหนักรู้ถึงสิ่งนี้แล้วนะครับพี่น้องเราจะรู้เลยว่าพระเจ้าทรงรักเรามากและเรา ทั้งๆที่เราไม่สมควรเลยที่เราจะได้รับคุณค่าต่างๆเหล่านั้นแต่ว่าพระเจ้า ก็มองเราและให้คุณค่ากับเราดังนั้นครับ เราก็ควรที่จะมองเห็นคุณค่าในชีวิตของคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ ประการที่2ครับสิ่งที่สามารถนำเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตของเราได้นะครับก็คือว่าการรักเพื่อนบ้านนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงคาดหวังให้ประชากรที่พระองค์ทรงรักของพระองค์นะครับให้แบ่งปันให้กับผู้อื่น การแบ่งปันอย่างเช่นในเรื่องของแบ่งปันให้กับคนที่ยากจนแบ่งปันให้กับคนที่ขัดสนแบ่งปันให้กับคนที่เขาเดือดร้อนด้วยใจกว้างขวางนะครับเรากลับไปดูในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อที่1ถึง4ได้นั่นเองนะครับก็มีพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะครับผมการรักเพื่อนบ้านครับแต่ละคนอาจจะมีวิธีการช่วยเหลือที่แตกต่างกันใช่ไหมครับอย่างเช่นในคริสตจักรของเราเนาะเราก็มีโครงการที่เรียกว่ารักเพื่อนบ้านใช่ไหมครับอย่างเช่นการที่เราออกไปช่วยเหลือชุมชนในช่วงเวลานี้นะครับอย่างเช่นช่วงเวลาของโควิดเนาะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยที่เราจะมีโอกาสได้แสดง สิ่งที่เป็นความรักออกมาเป็นรูปธรรมนี่คือความรักที่ เราไม่ได้บอกว่าเรารักแล้วเราก็รักกันเองในหมู่คริสเตียนหรือหมู่ในคริสตจักรของเราแต่ว่าเรารักเพื่อนบ้านเรารักพี่น้องของเราแล้วเราก็เห็นคุณค่าของเขาเช่นเดียวกันครับอันที่สองคือในเรื่องของการที่เราไม่เพิกเฉยต่อปัญหาสังคม นะครับ เราเห็นผู้ที่เดือดร้อนเราเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในสังคมของเรา ดังนั้นครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเรามองด้วยสายตาที่เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงมองเราจะมีความเมตตาต่อผู้อื่นเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ดังนั้นครับเพราะว่าความเมตตาเป็นเงื่อนไขข้อหนึ่งในการที่เราจะได้เข้าสู่อาณาจักรนิรันดร์นะครับถ้าเราไม่เข้าใจความเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อเราแล้ว นะครับเราจะเมตตาต่อผู้อื่นได้ยังไงใช่ไหมครับพี่น้อง ดังนั้นครับ กลับมาที่คริสตจักรของเราครับเนาะในบริบทพระคัมภีร์ที่เราฟังไปทั้งหมดนี้นะฮะ แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็สะท้อนนะครับถึง มุมมองในเรื่องของคริสตจักรของเราเช่นเดียวกันว่า ในคริสตจักรของเราก็จะต้องไม่เกิดความลำเอียงนะครับ ในการปฏิบัติไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ยากจนเป็นคนที่ร่ำรวยแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดูมีอำนาจเขาอาจจะเป็นคนที่ดูไม่มีอำนาจอะไรเลยในสังคมนะครับเราจะเห็นคุณค่าของแต่ละคนเท่ากันด้วยความรักที่มาจากพระเจ้าครับถ้าพี่น้องได้ฟังในพระธรรมในวันนี้แล้วนะครับอยากที่จะมีโอกาสตอบสนองด้วยกันนะครับด้วยการที่เรานำสิ่งที่เราได้ฟังไปใช้ในชีวิตของเรานะครับเพื่อที่เราจะไม่เป็นคนที่ลำเอียงเนาะ นะฮะเราจะเป็นคนที่เรารักและมีความเมตตาต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมกันนั่นเองและนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงอยากจะให้ชีวิตของคริสเตียนโดยชีวิตของเราทุกๆคนนั้นมีสิ่งนี้ในชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะครับถ้าพี่น้องรู้สึกว่ามีคำถามหรือมีข้อสงสัยหรือว่ามีสิ่งใดที่รู้สึกว่าอยากจะตอบสนองต่อพระธรรมตอนนี้นะครับอยากให้พี่น้องลองพิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ณเวลานี้ได้เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาหรือว่ามีสิ่ง ที่เป็นคำถามอะไรเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ไปตอบพี่น้องด้วยกันนะครับผมก็อยากจะให้พี่น้องมีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันนะครับให้เราสงบใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักความเมตตาและแบบอย่างชีวิตที่ดีที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ กับลูกๆของพระองค์ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักเราอย่างมากมายทรงเห็นคุณค่าในชีวิตของเราแต่ละคนพระองค์ทรงเห็นความเท่าเทียมนั่นคือความเป็นมนุษย์คนบาป พระองค์ทรงลงมาตาย ไถ่บาป เพื่อคนที่ไม่น่ารักเพื่อคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับพระคุณต่างๆเหล่านั้นเลยแต่พระองค์ทรงประทานพระคุณและความรักของพระองค์ให้กับมนุษย์ของพระองค์ ที่พระองค์ทรงรักอย่างเท่าเทียมกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับสิ่งเหล่านี้ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้นั้นเราได้เรียนรู้ในเรื่องราวของการที่เราจะไม่เป็นคนที่ลำเอียง ขอให้สิ่งเหล่านี้นั้นจะเป็นจริงในชีวิตของเราที่เราจะ ไม่กระทำสิ่งนี้กับผู้อื่น เรารู้ว่าหลายๆครั้งเราก็เจ็บปวดเราก็ถูกเพิกเฉยเมื่อมีคนที่มองเห็นในชีวิตของเราและก็อคติกับเราหรือว่าปฏิบัติต่อเราอย่างลำเอียงข้าแต่พระเจ้าขอความเมตตาของพระองค์ที่จะ เป็นจริงในชีวิตของเราที่เราจะไม่ทำสิ่งนี้กับผู้อื่นเช่นเดียวกันขอพระธรรมในตอนนี้ที่จะเป็นพระธรรมที่เตือนใจของเราเข้าไปในชีวิตของเราออกมาเป็นการกระทำออกมาเป็นความคิดออกมาเป็นทัศนคติที่ดีต่อมนุษย์ต่อเพื่อนบ้านของเราและเราจะสามารถที่จะรักเพื่อนบ้านรักคนรอบข้างของเราอย่างทุกคนอย่างที่พระองค์ทรงรักเขาด้วยเช่นเดียวกันก็แต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระธรรมยากอบในเช้าวันนี้ที่เราได้รู้ด้วยกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
เยซู นามแสนอัศจรรย์ พระผู้ไถ่ผู้ล้ำเลิศ แสนล้ำเลิศ นามเดียว ชนะความบาปความตาย นามที่ให้ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ ไม่มีใครหรือน้ำใด ทั่วโลกาสุดแผ่นฟ้าหาใครเปรียบความยิ่งใหญ่ของพระองค์พระเยซู พระผู้ช่วยพระนามเดียวบุตรพระเจ้าทรงพระชนทรงเป็นอยู่นิจนิรันดร์